บอกอะไรอย่างนะ ถ้าวันนี้อยากจะรวยอ่ะ ก็ทานอาหารมื้อเดียวแบบผม อะไรที่จำเป็นก็ใช้อะไรที่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่ได้หมายถึงตะหนี่ถี่เหนียวนะ ซื้อทั้งทีก็ซื้อขอให้ดี แต่ใช้ให้นานใช้ให้ทน คือดูแลรักษา แล้วก็ใช้แล้วสง่ากับตัวเอง หรือมันส่งเสริมกับตัวเองใช้ไปเถอะแต่ต้องใช้ในเงินในกระเป๋าตัวเอง ไม่ใช้เงินในธนาคารใช้เงินในบัตรใช้เงินเขายืมเขามาก่อน แล้วคุณจะมีความสุขถ้าคุณแค่กินมื้อเดียว แล้วคุณใช้อย่างผมนะคุณจะเห็นเสื้อผมผมใส่ซ้ำมาเนี่ยสามปีแล้วเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย จริงครับจริงครับครับจริงแต่ดึงติงติง <laughs> ก็นี่แหละ ฉะนั้น นี่คือความจริงนะ ถ้าคุณใช้เท่าที่คุณมี บางคนบอกเฮ้ยต้องจัดเลยจะมีเงินเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปลงทุนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพ้อฝัน ผมบอกตรงนะ ถ้าคุณซื้อบ้านมาแล้วคุณผ่อน มูลค่าของบ้านมันไม่เหมือนต่างประเทศมันเพิ่มมูลค่า หรือให้เช่ามันเพิ่มมูลค่าแต่คุณซื้อบ้านวันนี้ อีกห้าปีสิบปี เจ้าของโครงการขายถูกของคุณอีก ทั้งๆที่บ้านเป็นบ้านใหม่ด้วยแน่นอนยังไม่มีคนเช่ายังไม่มีคนซื้อ แต่ เจ้าของโครงการมาขายมันคือบ้านใหม่ ของคุณขายคือบ้านมือสอง หรือคอนโดห้องมือสอง แล้วเขาขายถูกกว่าถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น นี่คือเงินที่คุณไม่สามารถสร้างมูลค่าแต่ถ้าคุณไปเช่าวันนี้คุณเช่า เท่านี้ คุณยังมีเงินเหลือเก็บ แล้วคุณก็ไปเช่าที่คุณมีคุณมีมากขึ้นคุณก็ไปเช่าตรงนั้นหรือคุณมีความสุขละมีแอร์มีอะไรใช้ฉันใช้ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย คิดไป หกพัน อ่ะสมมุติ สามพันห้าร้อย จนถึง หกพันห้าร้อย สมมุติ ทุกวันมันต้องใช้เงินอะเดือนทุกเดือน แต่เราไม่เป็นหนี้ที่ต้องคิดว่าเฮ้ยเดือนหน้าต้องหาเงินแล้วเฮ้ยเดือนหน้าต้องหาเงินแล้วเดือนหน้าต้องหาเงินแล้วเพราะเราไปผูกกับมันทั้งทั้งที่เงินในกระเป๋าไม่มี แต่ต้องการเงินอนาคตเพื่ออยากจะมีบ้าน ถ้าคุณคิดว่าคุณหารายได้มากกว่านั้นสามเท่าจากรายได้จริง สมมุติ หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณต้องมีมากกว่าสามเท่า เพราะอะไรเพราะเกิดอะไรขึ้นคุณมีเงินสำรองสามเท่า หมื่นห้าพัน ใช่ไหมสามเท่าเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน เอออย่างนี้เป็นไปได้คุณมีสิทธิ์ที่จะแบบบางทีเงินมันช็อต